เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่า สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knight Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมา test ตัวละครที่เพื่อนๆถามเช่นเบลเบลลิก้า อ่ายอนฮี ซี ศูนย์ ซี ศูนย์ หมดเลยเนี่ย สามารถที่จะฟาร์มฝันร้ายสิบเอ็ดได้หรือเปล่า ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ของต้องประมาณไหนนะครับ แล้วก็กล้าหาญด้วยแต่กล้าหาญถึงมีจะ ซี หก แต่ว่ามีลดของสเปคลงมานะ เพราะว่าตอนกล้าหาญตอน ซี หก เนี่ยมันจะบวกปริมาณ damage กายภาพ สามสิบสาม ใช่ไหมมีก็เลยเอา critical damage ถอดออกไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันพอๆกับ ซี ศูนย์ แต่ว่ามันไม่พอกันหรอก แต่คือหมีก็พยายามลดสเปคแล้ว ก็เรียกว่าเป็นสมมติฐานในการฟาร์มแล้วกันประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบลลิก้าก่อนนะครับ แต่ตอนแรกที่หมีไปลองเนี่ย ถ้า skill ไม่ครบไม่สามารถที่จะฟาร์มได้นะ แต่ถ้า skill ครบหมีว่าฟาร์มได้ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ครับ ข้อดีของเบลลิก้าคือเริ่มมาเนี่ยจะสร้างเกราะใช่ไหมครับ พอเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสร้างเกราะอีกรอบหนึ่งก็คือน้องน้องน่าจะเป็นตัวที่ bot ง่าย ใช้คำว่าง่ายที่สุดละกันต้นๆเลย แล้วก็ควรปั้นเพราะว่ามันเอาไปมันเอาไปลงหอง่ายนะครับ ของใส่ก็เลยใส่จุดจัดให้เลยก็คืออัตราคีแปดสิบสาม ความเสียหาย critical สองร้อยสี่สิบ แล้วก็อัตราจุดอ่อน ยี่สิบห้า เพราะว่าหวังจะให้ติดทั้ง damage critical แล้วก็อัตราจุดอ่อนสองค่านะครับ ของก็ option ก็พอประมาณอยู่ก็เน้นหมดเลยครับ หลักๆอัตรา critical ความเสีย damage critical อัตราจุดอ่อนก็คือสี่ op นี้น่าจะเมพที่สุดแล้ว แล้วเพื่อนๆจะฟาร์มก็ควรจะหาของให้ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเออถ้าไม่ได้ประมาณนี้ก็เน้นแค่อัตรา critical กับ damage critical แค่นั้นเองครับ เนี่ยเน้นประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ได้แค่สอง op นะครับ เอ่อวิธีฟาร์มเบลลิก้าเนี่ยให้เปิดมาด้วย skill นี้ก่อน เพราะว่าจะได้โดนเวทแรงขึ้นเบาบางเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่ยังของไม่แน่นฟาร์มไม่ได้ก็ให้อัพเบลลิก้าเนี่ยเป็น ซี สี่ ครับ มันจะได้อัตราคีเพิ่ม
แสงจันทร์ทมิฬ โปรดนำทางสู่สัจธรรม
อย่างตอนนี้ของหมีหมีก็มีตัวอัพได้แล้วนะ เพราะว่าหมีฟาร์มมัน drop เรื่อยๆอยู่แล้วอะเนี่ยถ้าเกิด ซี สาม หมีอัพเป็น เอช พี สิบแปด แต่ว่าถ้า ซี สี่ เห็นไหมได้อัตรา critical สิบแปด ถ้าเพื่อนๆได้ตรงนี้อัตรา critical น่าจะรวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปบวก critical damage หรือจุดอ่อนจะได้ติดสองค่าก็จะดีกว่าเดิมครับประมาณนี้ แต่ถ้า ซี หก ก็จะยิ่งดีกว่าเดิมเลย ซี หก จะเป็นใบเอาบวกความแรงความแรงของเวทนะครับ
แสงจันทมิฬ
อ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตไปเทสเอาเอาเรียกว่าเป็นเบลลิก้าซี
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ศูนย์ แล้วกัน เพราะว่า ซี สอง มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก สัตว์เลี้ยงก็เอาเป็นเฟิงเยี่ยงเลยครับ บวก damage critical ยี่สิบห้า หรือว่าจะทำนาฬิกามาก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดมีดีสุดก็ เอ่อ ยอนจี อ่า ตัวเวทสีทองแต่มีก็หาไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองไป bot ให้ดูนะครับ bot ก็ปล่อย skill หนึ่งก่อน แล้วก็ไฟลงครับ แค่นั้นเอง อันนี้มีอัพ skill เต็มแล้วนะ ก็หนึ่งกับหกอะไหว แต่ถ้าเป็นสิบเอ็ดหนึ่ง มันมันมีตายบ้างอ่ะเออมันไม่
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถาปี
เห็นป่ะแต่ก็ฟาร์มหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนี่สบายครับ
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
เบี่ยงอะสบายมากครับถ้าฟาร์มหนึ่งหนึ่งเนี่ย
อุกกาบาตพุ่งชน
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้อง up skill นะ up skill up skill เน้นสองกับสามแล้วก็สี่ครับ หวังว่ามันจะลงตรงนั้น อ่ะ ลุยครับ อ่ะ ต่อไปหกเนาะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
เท่าที่หมีมองหมีว่าไหวอยู่ แต่สิบเอ็ดหนึ่งอ่ะ อืม
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
ก็ยัง โอเค
อุกกาบาตพุ่งชน
อันนี้สบายครับ หกหนึ่งก็ยังไหวอยู่ อันนี้ไหวแน่นอนเพราะว่ามันจะต้องตีเบลิก้าให้เกาะแตกก่อนแล้วเหลือเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบลจะสร้างเกาะอีกยังไงก็ไหวครับ นี่เรียบร้อยสบาย ห้าหนึ่ง อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนเบลฟาร์ม สิบเอ็ดหนึ่ง นะครับ หมีก็เซตลองแล้ว แต่ว่าบอกจริงนะ หรือว่าของหมีอาจจะยังไม่แน่นครับ เพราะว่า option หมีอันนึงเนี่ยยังไม่แน่นนะ อันเนี้ยครับ เห็นไหม อันเนี้ยยังขาดก็คือ damage critical ถ้า damage critical มันจะดีกว่านี้ เอ้ย มี damage critical แหละ แต่ว่ามันไม่มีโจมตีจุดอ่อนครับ ถ้าเกิดตรงเนี้ยได้ เอ่อ โจมตีจุดอ่อนเพิ่มอีกสักสิบเนี่ย มันจะกลายเป็น สามสิบห้า ก็จะมีโอกาสติดสองค่าพร้อมกัน ก็ประมาณนี้ แหวนมีใส่เป็นในส่วนเพิ่มปริมาณ damage นะ แต่บางคนอาจจะใส่จุดอ่อนก็ได้ เออ มีใส่จุดอ่อนดีกว่าปะ เผื่อมันจะติดเพิ่มนะ
แสงจันทมิ
ยี่สิบห้าบวกสิบสอง
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกอ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ อาจจะมีโอกาสครับ ใช้คำว่าอาจจะมีโอกาส แต่ก็ยาก อันนี้เป็นของของยอนฮีนะ แล้วเดี๋ยวมันจะเอาของอันเนี้ยให้ยอนฮีใส่ต่อ เดี๋ยวให้ test ให้ดูเลย ว่า ซี ศูนย์ ก็สามารถฟาร์มได้ สิบเอ็ดหนึ่ง ฟาร์มได้นะ เออ อันนี้เบลลิก้านะครับ เซตก่อน อ่ะ เล่น เปิดด้วย skill หนึ่งแล้วตามด้วยไฟ ลุยครับ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
เปิดด้วย skill นี้ก่อนเลยครับว้าว อุ๊ย อันนี้โชคดีนะ ติดสองค่าเลย เฮ้ย อย่างนี้ใส่อัตราจุดอ่อนอาจจะดีกว่า แต่ค่าจุดอ่อนเพื่อนๆอาจจะต้องมีสักยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยใส่แหวนนะไม่งั้นถ้าใส่แหวนเลยมันจะไม่ติดไง
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
เออ เดี๋ยวพิสูจน์ครับว่าบอทได้หรือเปล่า ถ้าเกิดบอทไม่ได้อาจจะต้องไปใส่แหวนอมตะสามเพิ่มชุบอะไรแบบเนี้ย มันจะยื้อๆหน่อยนะครับ อันนี้ยิง โอ้ย โอ้โห แม่งยิงแรงชิบหายเลย แอะ ไม่ไหวชัวร์อย่างเงี้ย เออ ไม่ไหวครับ แต่ว่าเป็นของชุดเดียวกันเนี่ย หมีฟาร์มยอนฮีได้นะ คือหมีบอทอะประมาณห้ารอบมัน มันได้แค่รอบเดียวเองอะ ก็เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกัน แต่เบลลิก้าอันนี้มั่นใจ confirm เลยว่า หนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่ง อันนี้ร้อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิบเอ็ดหนึ่งอาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงครับ หมีเขาจะเอาตัวช่วยมาช่วยสักตัวหนึ่งเนาะ เอ่อ เอาบิกิตมาก็ได้ มา buff เออ buff จุดอ่อนไงแล้วก็ยิงน่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆจะฟาร์ม สิบเอ็ด หนึ่ง แล้วตัวละครไม่ไหวให้เอาตัวละครมาช่วยตัวหนึ่งได้ แต่มันจะเสียสล็อตนะ จะเสีย slot ruby หนึ่งก็ต้องทำใจนะครับ ในเมื่อมันฟาร์มไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบยังไม่ไหวใช่ไหมหมีแนะนำเบลลิก้าสัก ซี สี่ หรือ ซี หก ไปเลยครับ ถ้าเกิด ซี สี่ มันจะได้อัตราคีสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็ เอ่อลด critical damage เอ้ยลด critical แล้วก็ไปเพิ่ม damage critical ให้สามร้อยเลยแค่เนี้ยยังไงก็บอดไหวถ้าได้ขนาดนั้นนะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
เออ ถ้าเรามีอีกตัวนึงยังไงมันก็ไหวอยู่แล้วครับ
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
ไม่เอา
อุกกาบาตพุ่งชน
หมูขึ้นเป็นหมื่นเจ็ดเลยนะเนี่ย แต่ถึงจะขึ้นเป็นหมื่นเจ็ดก็ไม่ตายอยู่ดีอะ ต้องมีตัวช่วยนะครับ
บึ้มไปซะ
อ่ะก็ประมาณนี้แหละเนี่ยยังไงก็ไหวเห็นไหมถ้าเกิดเอาซับมาช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ เบลของหมีก็ว่าหมีแน่นแล้วนะเห็นไหมหมียังไม่ไหวเลยอ่ะ C เอ่อระดับสิบเอ็ดนะครับ โอเคอ่ะอันนี้เป็นการ test ให้ดูเนาะเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดู อ่ะต่อไปเป็นในส่วนยอนฮีนะครับยอนฮีเดี๋ยวมีเอาของเบลลิก้าใส่ให้เซตเดียวกันเลยครับเซตเดียวกันเลย คืออันนี้ขออนุญาตบอกก่อนหมีเคย test อยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยอนฮี ซี ศูนย์ จำได้ไหมในคลิปเก่าๆอ่ะเพื่อนลองไปดูได้แต่ว่าหมีไม่สามารถเอาดาวออกได้ถ้าเอาดาวออกได้หมีจะเอาดาวออกให้นะครับ แต่นี้เป็นการ test ให้ดู เป็นการ test ให้ดูนะครับว่ามันฟาร์มได้คือยอนฮีมันฟาร์มได้อยู่แล้ว ซี ศูนย์ น่ะจะเป็นหนึ่งหรือหกแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนกรณีของฝันร้ายสิบเอ็ดอ่ะอาจจะต้อง ซี สอง จริง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนยอนฮี ซี ศูนย์ กับ ซี สอง ต่างกันยังไงก็แค่แค่ค่าโจมตีพื้นฐานแค่นี้เองครับปกติเนี่ยมันจะยิงคนเดียวอันนี้มันจะกลายเป็นสองคนแค่นั้นเองอย่างอื่นก็เหมือนกันเลยครับก็คือสรุปถ้าเกิดเพื่อนๆของแน่นมันสามารถฟาร์มได้อยู่แล้วครับโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้อง ซี สอง แต่แรกแล้วประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดฝันลายสิบเอ็ดอาจจะต้อง ซี สอง จริงๆแล้วหมีดูแล้วมันไม่ตายอ่ะเออตอนที่หมีไปฟาร์มตอน ซี ศูนย์ นะ แต่ว่าพอ ซี สอง มันก็ยิงได้แต่ว่าอันนี้ confirm หนึ่งกับหกอ่ะไม่จำเป็นต้อง ซี สอง ครับ ซี ศูนย์ ก็ฟาร์มได้ ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด อ่าเบลลิก้าจังอยู่ไหนครับเนี่ยเห็นไม่เห็นนะอ๋อเดี๋ยว เพราะนี่มันอันนี้มันคือของยอนฮีแต่แรกหมีเอาของเอาของยอนฮีมาให้นะครับ เบลลิก้าจังอยู่ไหน เบลลิก้าจัง ซึ่งของพวกนี้หมีก็เอามาจากกล้าหาญนะซึ่งกล้าหาญหมีจะพยายามลด stat ที่เพื่อนๆเข้าถึงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพยายามลด stat ให้มันกลายเป็น ซี ศูนย์ นะไม่ต้องใส่ของเยอะ อ่าอันนี้ค่าจุดอ่อนหมีอยู่ยี่สิบห้าอย่างนี้ใส่แหวนพอติดอยู่ เออแต่ว่าถ้าเกิดเบลลิก้าตะเกียบเพื่อนๆมีแหวนทองหกดาวสามารถใส่ได้นะหมีว่าฟาร์มได้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีแหวนชุบหกดาวแหวนอมตะหกดาวอย่างเงี้ยเออมันสาม turn นะหมีว่าไหว แต่หมีไม่มีหมีมีแค่สี่ดาว อ่ะเดี๋ยวมีไป test ฟาร์มตั้งแต่หนึ่ง หกแล้วก็สิบเอ็ดให้ดูแบบจะๆไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ซึ่งตัวยอนฮีให้เปิดด้วยหนึ่งแล้วก็สองครับ สัตว์เลี้ยงก็ใส่เฟิงเยี่ยงก็ได้หรือว่าเป็นพวกเอ่อนาฬิกาบวกเวทก็ได้ครับพวกนี้ก็ได้ แล้วแต่เรามีเลยแต่ว่ายอนจีจะดีสุดแต่ยอนจีหมีไม่มีนะครับ ไปก่อนเลยครับโอ้ย นะสบายครับ มันอยู่ที่ของอะ ซี ศูนย์ ก็ฟาร์มได้คืองี้ถ้าเกิดเพื่อนๆของแน่นๆใช่ป่ะมันก็ไม่ต้องเป็นต้องไปพึ่งการโจมตีธรรมดาสองครั้งใช่ไหม
ข้ามองเห็น ตายของเจ้า
เนี่ยเห็นไหมถ้าของแน่นก็สอง skill ตายมันฟาร์มได้แต่ ซี ศูนย์ อยู่แล้วครับอันนี้ confirm เลยมีแค่อาจจะปัญหาเดียวก็คือ อาจจะต้องทำของให้แน่นก็ไปฟาร์มวัวสักพันรอบก็ได้ครับหมีก็ไปฟาร์ม <laughs> ทุกวันอะวันละร้อยสองร้อยรอบอะเออ ของแน่นนี้หมีช่วยไม่ได้ครับเพื่อนๆต้องฟาร์มเองครับ หมีก็ไม่ได้โผล่มามีของแน่นนะมันก็ต้องฟาร์มใช่ไหมล่ะทุกคนนะครับประมาณนี้ เอาต่อไปเป็นส่วนหกหนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลยเราก็ skill ยิง ฟาร์มได้แน่นอนแต่ของต้องแน่น ซี ศูนย์ ก็ฟาร์มได้ถ้าของแน่น แต่ตอนเนี้ยหมีฟาร์มยอนฮีได้มาตัวหนึ่งตอนเช้าแล้วก็หมีอะทำคลองดาวครบเรียบร้อยแล้วสามตัวหมีไปแลกยอนฮีตอนนี้ถ้าเกิดหมีกินอ่ะกลายเป็น ซี สี่เลยก็จะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ
แค่นิ้วเดียว ก็เกินพอแล้ว
นะเราสบายอยู่แล้วครับ ซึ่งยอนฮีจะมีการการโจมตีสี่ครั้งอยู่แล้วนะเรียบร้อยโอเค ต่อไปเป็นในส่วนสิบเอ็ดหนึ่งนะครับต่อไปเป็นส่วนยอนฮีสิบเอ็ดนะครับอันนี้หมีก็ใส่ของเหมือนเดิมเนาะก็ถ้าเพื่อนๆที่ยังฟาร์มไม่ได้ก็อาจจะต้องเพิ่มของสักนิดนึงอาจจะเป็นยอนฮี ซี สี่ ก็ได้แต่จริงๆอ่ะที่หมีเล่นอ่ะหมีว่า ซี สอง มันก็มันก็ไหวแล้วแต่พูดถึงถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าในกรณีของไม่ค่อยแน่นก็เป็น ซี สี่ ก็ได้ครับเพราะมันจะบวกอัตราคีสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็คีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไปลดคีถูกไหมครับแล้วก็ไปบวก damage critical เบิ่มๆเอาสักสามร้อยเปอร์เซ็นต์อัตราจุดอ่อนสักสี่สิบห้าสิบแค่นี้ก็ติดทั้งคู่จบเรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปลุยเลยแล้วกันนะครับยอนฮีเซตหนึ่งกับสองเนาะ เอาเบทโอสตีมไปค่ะตูม
ข้ามองเห็น
ไปอย่าง
ความตายของเจ้า
โอเคครับอย่างงี้ไงก็ไหวเห็นไหมเหลือสองตัว เราการการโจมตีต้องสามนะครับ อ่าติดหลับเรียบร้อยโอเคครับอันนี้พิสูจน์ให้ดูนะว่า ซี สอง ความสิบเอ็ดได้แต่อาจจะต้องแบบเอ่อของแน่นๆสักนิดนึง อ่ะต่อไปเป็นส่วนการรีวิวแทโอไปเลยแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้วก็อันนี้คืออย่างขั้นต่ำคือ ซี สอง เออคนถามมีบอกว่าแทโอควร ซี หก ไหมควรนะเพราะว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นประมาณเท่านึงเลยครับเพราะว่าตัวแทโอ ซี หก เนี่ยมันเราไม่ต้องใส่อัตรา critical ใช่ไหมเราก็ตัดตรงนี้ออกไปก็ไปใส่ damage critical สามร้อยอัตราจุดอ่อนเจ็ดสิบจบแล้วแค่นี้ป่าก็เทพโคตรๆแล้วครับ เป็นตัวละครที่หมีว่ายังไงก็ทำที่คุ้มคุ้มน่าจะต้นๆที่สุดแล้วแหละเออ เนี่ยเห็นไหมต่อให้ damage ไม่พอตายไปเออ skill รีก็เปี้ยงเดียวหายอยู่ดีครับมันมันหมุนได้สี่ skill นะแทโออ่ะ ต่อการตาย ต่อต่อการเล่นครั้งหนึ่งนะครับแทโอสามารถหมุนได้สี่ skill เพราะนั้นแล้วต่อให้ฟาร์มฝันร้ายยี่สิบแทโอก็รอดแน่นอนอ่ะหนึ่งตัว อ่ะอันนี้จบไปในส่วนเบลลิก้าแล้วก็ยอนเฮียที่คนถามเยอะสุดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูนะหมีฟาร์มเมื่อวานได้อยู่เอ้ยฟาร์มหรือผสมหมีจำไม่ได้อะเพราะเมื่อวานผสมไปร้อย จำไม่ได้เหมือนกันได้ได้มาจากอะไรเนี่ยอ่ะดูได้เลยครับนี่ อ่ะนี่ครับยอนฮีแล้วก็หมีสามารถไปแลกรายเดือนได้อีกตัวหนึ่ง ถ้าเกิดตอนนี้หมีทำก็ ซี สี่ เลยครับแล้วก็เออหมีคิดว่าผสมไปเรื่อยๆอาจจะได้สักตัวหนึ่งแล้วก็รอแลกเดือนหน้าเห็นปะหมีบอกแล้วเกมนี้ทำ ซี หก ไม่ใช่จำเป็นต้องไปสายเติมครับอย่างบางคนคิดว่าอุ้ยหมีเติมเยอะคือหมีเล่นนอกมาก่อนหมีรู้ไงว่าต้องทำอะไรมันก็แค่นั้นเองครับเนี่ยหมีแลกได้เลยครับเนี่ยตัวหกดาวเนี่ย ถ้าเกิดหมีไปเล่นทีมเดสเนี่ยหมีกินได้เลยเห็นไหมเนี่ยนะได้อีกตัวแล้วอันนี้ก็ ซี สี่ แล้วก็เผื่ออันนี้เผื่อผู้เล่นนะครับที่แบบ ตัวที่เอางี้เอาแบบสรุปง่ายตัวที่ควรกินก็คือตัวที่เพื่อนๆไม่ไม่กะจะเล่นทีมนั้นอ่ะเออง่ายง่ายดีถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เล่นทีมเดสคิดก็ไม่มีความจำเป็นครับแค่นั้นเอง อ่าต่อไปเป็นในส่วนแทโอนี่ไม่ต้อง test เนาะอ่ะแทโอของประมาณนี้ครับของของนี่มีถอด drop ออกมาด้วยนะเพราะว่ามีเอาไปใส่เจ้า อ่าปาคาสเพราะว่ามีต้องไปรวมของให้ปาคาสมายิงไฮด้าไม่ตายครับก็เลยเอาของแทโอ drop ลงมา แทโอก็ของแค่นี้ครับตามนี้เลยถ้า ซี สอง ก็ใส่เป็นเอ่อเซคิวัว ให้คิประมาณสักแปดสิบครับแล้วก็ critical damage สักสองร้อยห้าสิบแค่นี้ก็ฟาร์มได้ตายเกิดได้ไม่เป็นไรขอให้ ซี สอง ตายแล้ว skill cooldown จบรี cooldown จบนะครับเอาต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเป็นกล้าหาญกล้าหาญอันนี้หมีเอาของไปที่ยอนฮีของจะ drop ลงมาเยอะเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็นคลิปที่แล้วก็จะประมาณ crit damage สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบอัตรา critical หนึ่งร้อยแล้วก็อัตราจุดอ่อนนี่สี่สิบห้าเลยแล้วก็ใส่แหวนแค่นี้ก็ติดแล้วครับ เอาเดี๋ยวมีเอาแหวนของยอนฮีมานะครับบวกอัตราจุดอ่อนมันจะได้ติดสองค่าแค่นี้ครับจบแล้ว อันนี้คือมี drop สเปคลงมานะก็ test เหมือนตัว ซี ศูนย์ นะเออก็คือแบบปกติ critical damage มีสองร้อยเจ็ดสิบ up อันนี้ drop ลงมา ก็ไม่รู้จะทำไงมันมัน drop ดาวไม่ได้ถ้า drop ดาวได้หมีก็จะทำให้ดูนะครับประมาณนี้ อ่ะเซตของใส่ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยอันเนี้ยของกากนะเนี่ยอันเนี้ยใส่ drop ลงมาเพราะว่าเอาเอาไปให้ยอนฮีถ้าเกิดสมมติเอามาเปลี่ยนนี่ก็ กล้าหาญมันก็จะแบบ เดี๋ยวมันจะ test ไม่ตรงกับตัว ซี ศูนย์ ไงประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป test กล้าหาญสิตั้งแต่หนึ่งเลย แค่ปัญหาคือเพื่อนๆจะต้องอะไรครับ เพื่อนๆจะต้องทำของให้แน่นครับ ทำของให้แน่นก็ไปฟาร์มพี่วัวครับ พันกว่ารอบเดี๋ยวก็ต้องได้บ้างแล้วครับ อ่ะต่อไปในส่วนกล้าหาญนะครับ ถ้าเกิด critical เพื่อนๆสักแปดสิบเก้าสิบก็ใส่เฟิงเยี่ยงไปเลยครับ skill หนึ่งสองอ่ะ ชึบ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 อ่ะจบครับ ลุยครับ เปลี่ยนแปลงครับผม อย่าลืมนะ ตัวไหนที่ฟาร์มไม่ไหวอย่างเบลลิก้าของหมีตะกี้เห็นปะก็ใส่วิกฤตมาซับตัวหนึ่งก็ยังไงก็ผ่านครับ โอ้ อันนี้คือ drop ของแล้วนะ แต่ของหมีแน่นไง มันก็เลยอย่างที่เห็นนั่นแหละ ซี ศูนย์ อันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆได้ ซี ศูนย์ กับ เอ่อ ซี ศูนย์ หมีเคยฟาร์มอยู่ที่ฝันร้ายหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งฟาร์มไหวแต่ของต้องแน่นครับ แค่นี้จบแล้ว อุ้ย จบ เรียบร้อย แต่เพียงเท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวไป test หกหนึ่งครับ ต่อไปเป็นในส่วนหกหนึ่งครับ มันไหวอยู่แล้ว กล้าหาญเนี่ย ถ้า ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าก็ได้ครับ มีไหวตั้งแต่ เอ่อ ซี ศูนย์ นะ แต่ของแน่นนะ ของต้องแน่น ไม่งั้น ถ้าไม่แน่นก็ไม่ไหวครับ แต่คือกล้าหาญ damage เนี่ย ในการฟาร์มมันได้อันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วของอาจจะแบบไม่ต้องขนาดจอห์นฮีกับเบลลิก้าก็สามารถฟาร์มได้นะครับ อันนี้คือขอด damage critical ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพื่อจะพยายามให้กล้าหาญมันกลายเป็นแค่ ซี ศูนย์ นะครับ เนี่ยเพื่อนๆแรงไม่แรงมันอยู่ที่อะไร เพื่อนๆเห็นสองค่าไหม มันจะต้องขึ้นทั้ง critical และจุดอ่อนสองค่าอย่างที่หมีบอก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องทำอัตรา critical เก้าสิบ แล้วก็ damage critical สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็อัตราจุดอ่อน สี่สิบ ห้าสิบ ใส่แบงค์บวกสิบสอง มันก็จะติดสองค่า แค่นี้ครับจบแล้ว ตอนนี้เป็นการรีวิวแทโอไปอีกรอบหนึ่ง บอกแล้วครับตัวมันสบายแทโออะ ทำไปเถอะ เออ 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 ขอเสียสักทีหนึ่งแทโอบอก อ่ะ จบไปในส่วน หกหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สิบเอ็ดหนึ่ง สุดท้ายแล้ว แต่จะมี อ่ะ ถ้า ถ้าเฟิงเยี่ยงอ่ะ ได้แค่หนึ่งหนึ่ง ที่หมีพยายามลองเปลี่ยนของแล้วอ่ะ อาจ เอ่อ ถามว่าหกหนึ่งได้ไหม หมีไปลองแล้วมันไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ไม่คุ้มที่จะทำครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีตัวละครที่หมีบอกอ่ะ ไอ้สี่ตัวเนี้ยก็สามารถทำไปก่อนได้นะ เพราะว่าเราไม่มีตัวถูกไหมครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นส่วน สิบเอ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้น่า อันนี้ก็เคย test ให้ดูไปแล้วมันไหวอยู่แล้วอะ ซี ศูนย์ ไหวไหมไหว แต่ต้องของต้องแน่นอย่างที่หมีบอก option คืออัตราคีเก้าสิบ damage critical สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็อัตราจุดอ่อน สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วก็ใส่แหวนแค่นี้ครับ เนี่ย อย่างที่หมีทำเนี่ย อันนี้คือหมีตัดของออกไปเยอะนะ damage critical หายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหมีใส่เต็มนี่มันตะมัน <laughs> ทีเดียวเกือบตายเลยครับ ถ้ากล้าหาญนะ อึ้ง จบ เนี่ย แค่นี้จบแล้ว ต้องขออภัยนะ มันไม่มีลดดาว เออ จริงมันมีนะ แต่ว่ามันต้องมีเปิดกล้าหาญซ้ำ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้เปิดออกง่ายๆไงใช่ไหมล่ะ ตู้ก็ไปแล้ว คือเวลาเราผสมตัวเราเปิดตู้อ่ะ มันไม่สามารถล็อกอะไรได้ไง เพื่อนๆพอเข้าใจปะ ถ้าตอนนี้หมีไปแลกกล้าหาญหมีไปแลกทำยอนฮีซีหกอยู่อ่ะปะ จบ จบเกมเลยดีกว่า เออ จะทำป่าครับ เออ ไม่เป็นไรครับ แล้วป่าก็จะหมุนอีกสอง skill ฟาร์มฝันร้ายยี่สิบก็ไหวครับ แคโออ่ะ จบครับผม อ่ะ เผื่อใครยังจะฟาร์มเฟิงเยี่ยงอยู่ใช่ไหม ฟาร์มเฟิงเยี่ยงมีคลิปเก่าอยู่นะครับ มีคลิปเก่าสอนอยู่ลองไปเปิดดูได้ครับ แต่มีแนะนำว่าพี่เฟิงได้แค่หนึ่งหนึ่งครับ หกหนึ่งก็คือโคตรตึงอ่ะ นอกจากว่าของเพื่อนๆมันโคตรต้องแบบมาหาแน่นจริงๆอ่ะ ไปดูของเก่าได้ครับ แต่ว่ามีแนะนำนะว่าไม่ ไม่อย่าไปทำเลย เออ แต่ว่าทำได้นะ อย่างน้อยก็ไปตี ตีประสาทอะไรพี่เฟิงอาจจะแบบสำหรับคนไม่มีตัว อ่ามีสรุปนะ สรุปตัวที่ฟาร์มได้แน่นอนครับ สำหรับ สิบเอ็ด หนึ่ง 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 หก หนึ่ง ก็มีใครบ้าง เออ ลินก็ได้นะ แต่ลินหมีไม่ได้อัพ skill ถ้าอัพ skill แล้วก็เพื่อนๆซีเยอะอะ ฟาร์มได้แน่นอน ใส่เป็นของคีก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีของเซตบอสที่แบบทำลิน critical damage ได้สักแปดสิบ คิด damage critical ตั้งสองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป อันนั้นค่อยเล่น แต่มีของไม่ถึง แต่ถ้าใส่เซตคีอะพอเล่นได้ คิดว่าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งอะไม่มี skill ว่าฟาร์มได้ แต่ถ้าสิบเอ็ดหนึ่งอาจจะต้องอัพ skill อันนี้เป็นอีกตัวนะ เป็นทางเลือกนะครับ อ่า ต่อไปในส่วนการ test ลินนะครับผม หมีก็ขออนุญาตให้ดู status อันนี้เอาของยอนฮีกับเบลลิก้าชุดเดียวกันใส่กันเลยครับเนี่ยชุดเดียวกันเลยนะ อ่า แต่ว่าเนื่องจากว่าหมีไม่มีหินอัพ skill ต้องขออภัยนะ <laughs> ไม่เหลือหินแล้วอัพแล้วครับ ไม่งั้นจะจะทดลองให้อยู่ ก็ถามว่า bot ได้ไหมก็ bot หนึ่งหนึ่งไหวครับ อันนี้ไม่ได้อัพ skill นะ แต่ว่าหกหนึ่งอาจจะไม่ไหว แต่ว่าถ้าเกิดอัพ skill อ่ะหกหนึ่งไหวแน่นอน ส่วนสิบเอ็ดหนึ่งอาจจะต้องซีเยอะกว่านี้นิดนึงในการทำของครับ เพราะว่าน้องลินเนี่ยยิงแค่สี่เป้านะ ยิงแค่สี่เป้า แต่ว่าท่าแรกเนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายที่มี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ยิงให้สับสนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คีประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ ก็ใส่เฟิงน้อยบวก critical damage เลยครับ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆหมีแนะนำให้ลินเนี่ย ซี สี่ ขึ้นไป เพราะว่าจะได้อัตรา critical สิบแปด ก็ทำอัตราคีสักเก้าสิบ แล้วก็ลดคีไปเพิ่ม critical damage ให้ได้สัก สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แค่นี้ก็น่าจะไหวครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไป bot ให้ดูเนาะ อันนี้ test แบบละเอียดเลยแล้วกัน ลินตอนนี้ก็เหมือน ซี ศูนย์ แล้วครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อ่า ลินเก่งจริงๆคือ ซี หก ถ้า ซี หก เนี่ยยิงตาย skill มันจะรีเลยครับ มันก็จะยิงต่อ ซี สิบเอ็ด ซี ยี่สิบ ก็ฟาร์มไหว ถ้าเกิดเป็น ซี หก อะนะ อ่ะเห็นนะ ดูในส่วน damage อันนี้ก็รู้เลยครับว่า เอ่อ ฝันร้ายหนึ่งไหว อันนี้คือไม่ได้อัพ skill เลยนะ ถ้าอัพ skill นี่ฟินๆเลยครับ ข้อดีของน้องลินเวลายิงจะให้ติดสับสนก็คือติดตาบอดด้วยนะครับ ก็ เอ่อ เหมือนช่วยได้แหละ อะไรบุกกี้จังเหรอ นี่แน่ แต่ลินจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาตายแล้วก็ เอ่อ มีชุบเกิดด้วยนะครับ
อายุทมินเอ๋ย
ถ้าเพื่อนไปอัพ skill มันจะตายเกิดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วย ลินให้ลงแค่หนึ่ง skill สองกับสามครับ skill ใช้ก็พอแล้ว แค่นั้นก็แรงแล้ว เออ คือจบ อ่ะ เดี๋ยวไป test หกหนึ่งต่อนะครับ แต่สิบเอ็ดหนึ่งไม่น่าไหวแน่นอน ถ้าไม่ได้อัพ skill อะ หกหนึ่งอาจจะไหว อันนี้แบบตัวไม่อัพ skill นะครับ มันก็จะแบบตึงๆสักนิดนึง อืม ไม่ <laughs> ไม่ตึงสักนิดนึงหรอก ตึงเยอะเลยแหละ เออ อันนี้คือ test เพราะว่าบางคนถามว่าลินบอทบอทไหวครับ เซฟนอกหมีก็ ซี หก ลินก็บอทไหวครับ บอทไหวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆต้องอัพ skill นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป test หกหนึ่งต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่า เพราะไม่ได้อัพ skill นะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร
เนี่ยยิงแรงนะ นี่ไม่ได้อัพ skill นะเนี่ย ยังเกือบเนี่ยครึ่งหลอดอีกทีนึงก็น่าจะตายสี่ ก็มีมีคิดว่าไหวอยู่มั้ง
จงเผยโฉม
ไม่แน่ใจ
ตัวตนที่แท้จริง
โอ้โห ไปโดนตัวล่าง เอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วแหละ เออ วันนี้พอลินไม่ได้ เอ่อ ยิงสอง สองตัวเหมือนยอนฮีด้วยนะ เออ อย่าทำหนู นี่อันนี้แบบสรุปแบบสังเขปเลยนะ ถ้าอัพ skill สองกับสามไหวแน่นอน เอ่อ หกหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิบเอ็ดหนึ่งนี่ เอ่อ ต้องอาจจะต้องของแน่นแล้วก็อัพ skill หมีว่าไหว
ศึกษามารยาท ต่อหน้าสตรีด้วย
เนื่องจากหมีไม่มีหินอัพ skill ต้องขออภัยนะ ถ้ามีเดี๋ยวหมี test ให้เลยเนี่ย มันไม่มีอ่ะ อันนี้ตายเกิดแล้วด้วยเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้นี่ขนาดเนี่ย เนี่ย ยังเหลือสองตัวนี่ไหวชัวร์ ถ้าอัพ skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm หกหนึ่งไหวชัวร์ อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องลินนะ โอ้ยมีคนเอาลินฟาร์มเยอะแยะ ซี หก อะ มีเห็นอยู่ สิบเอ็ดหนึ่ง อะ มันเล่นได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้ สรุปตัวฟาร์มนะ สิบเอ็ดหนึ่ง ฟาร์มได้แน่ กล้าหาญนี่เบอร์หนึ่งแน่นอนเลยครับ สบาย damage แรงสุดแล้ว อ่ะ ยอนฮี ซี ศูนย์ ซี สอง ฟาร์มได้แน่นอน ทั้งศูนย์ ทั้งหก แล้วก็สิบเอ็ด เลยครับ อันนี้ test ให้ดูเรียบร้อย แต่ของต้องแน่นนะ ย้ำว่าต้องแน่นนะ เอ่อ บุรุษแทโอ อ่ะ ป่าแทโอนะครับ อันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ รี skill ได้ แล้วก็เป็นในส่วนตัวมาแรงที่มีการอัพ patch มาก็คือเบลลิก้าฟาร์มได้ หนึ่งกับหกเนี่ยฟาร์มได้แน่นอนแต่สิบเอ็ดอาจจะตึงๆนิดนึง หรือของอาจมีอาจยังไม่แน่นพออาจจะต้องแบบอัตราขี้ไม่ไม่ไม่คือจริงถ้าเกิดเบลลิก้ามีซีซีอ่ะมีฟาร์มได้แน่นอน เพราะว่ามันได้อัตรา critical สิบแปดใช่ไหมมีก็จะเป็น critical กลายเป็นร้อยจากตอนแต่ตอนที่ใส่ของมันคีประมาณแปดห้ามีก็เป็นลดอัตราคีอ่าแล้วก็เพิ่ม damage critical ให้สักสองร้อยห้าสิบ สอง สองร้อยแปดสิบ สามร้อยแค่นี้ก็ตายแล้ว แต่เบลลิก้านี่ยืนยันได้แน่นอนว่าฟาร์มหนึ่งกับหกได้แน่นอน แต่ว่าสิบเอ็ดของมันต้องแน่นแบบเปี้ยเลยแต่ต้องแน่นต้องแน่นแบบเปี้ยถึงจะไหวนะครับประมาณนี้ มีตัวไหนที่น่าฟาร์มอีกไหม อืม ตอนนี้ยังไม่มีนะ เลฟาร์มหนึ่งหนึ่งได้ครับ แต่หกหนึ่งโคตรตึงเลย แต่แต่แต่ได้อยู่นะ แต่ได้อยู่แต่ตึง เลยไม่ค่อยแนะนำคือเพื่อนๆควรโฟกัสตัวที่เราสามารถไปสิบเอ็ดหนึ่งได้หมีพูดถูกป่ะ อ่ะต่อไปเฟิงเลี่ยงได้แค่หนึ่งหนึ่งครับหกหนึ่งเริ่มตึง เอ้ยไม่ไม่ใช่เริ่มตึงหรอกมันไม่ค่อยตาย แต่สิบเอ็ดหนึ่งน่าจะไม่ไหวแล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติจะทำพี่เฟิงก็ไปตีประสาทแล้วกัน หรือว่าคนไม่มีตัวอย่างที่หมีบอก อ่ะก็สรุปแค่นี้แหละครับ สรุปทำตัวคุ้มๆเลยก็หมีแนะนำยอนฮีไปเลย late game เก่งสุดแล้ว กล้าหาญของประหยัด ซี ศูนย์ ก็ฟาร์มได้แต่ของต้องแบบแน่นเปียนิดนึงนะ แต่หนึ่งกับหกอะง่ายอยู่แล้วสำหรับกล้าหาญมันคือถ้าเกิดเพื่อนๆจะดูก็เราต้องไปโฟกัสที่สิบเอ็ดถูกไหมเพราะว่าหนึ่งกับหกอะตัวไหนมันก็ฟาร์มได้อยู่แล้วหมีพูดถูกไหม อ่า แล้วก็อะไรนะแทโอสามแล้วก็อ่ะน้องลินสี่แล้วอ่ะให้สี่แล้วอ่ะแบบไอตัวเอ่อ master เลยที่ฟาร์มได้แน่นอน แล้วก็ตัวนี้ห้านะครับเบลิก้า เบลิก้าฟาร์มได้แน่นอน เพราะว่าหมี test ให้ดูแล้ว อันนี้ของหมีก็ยังไม่สุด แต่ก็เกือบชนะก็ประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่ของไม่แน่นเนี่ยจะไปฟาร์มสิบเอ็ดก็ได้ครับ เพราะว่าได้ประดับหกดาว เพื่อนๆก็แค่ใส่ตัว sup ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะจบเรียบร้อยครับ เอาไว้ของแน่นก็ค่อยถอด ก็ประมาณนี้แหละครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับการฟาร์มฝันร้ายหนึ่ง หก สิบเอ็ดมีสรุปเรียบร้อยจบลองให้หมดเรียบร้อยเนาะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับอ๋อเผื่อใครจะฟาร์มเฟิงเยี่ยงหนึ่งหนึ่งไปดูคลิปเก่าๆได้จะมีจะมีสอนให้ครับ แต่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่มีพูดจริงหกกับสิบเอ็ดอะไม่ไหวแน่นอน อ่ะแล้วเจอกันนะครับ